วิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบออนไลน์ กดเข้าไปที่ Google Home พิมพ์ค้นหาเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดเข้าเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดเริ่มลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรอกเลขประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน และกดตรวจสอบข้อมูล กรอกข้อมูลตามบัตรประชาชน คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด รหัสหลังบัตร เลือกสถานะว่ามีบัตรสวัสดิการอยู่หรือไม่ กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ กรอกที่อยู่ปัจจุบันของผู้ลงทะเบียน เลือกวุฒิการศึกษาสูงสุดของผู้ลงทะเบียน เลือกสถานะครอบครัวของผู้ลงทะเบียน มีสามีหรือภรรยาและบุตรหรือไม่ เลือกมีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์หรือไม่ เลือกการประกอบอาชีพของผู้ลงทะเบียน เลือกรายได้และหนี้สินของผู้ลงทะเบียน เลือกความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือของผู้ลงทะเบียน ตรวจสอบข้อมูลเพื่อความถูกต้อง และกดบันทึกข้อมูล อ่านเงื่อนไข ข้อตกลง การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยอมรับเงื่อนไข ข้อตกลง การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกดยืนยัน การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสร็จสมบูรณ์แล้ว การตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด กดตรวจสอบข้อมูล ผลการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน รอการตรวจสอบคุณสมบัติต่อไป